สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับกับผมนายสตั๊ดติดแบงค์นะครับ วันนี้คืนวันพฤหัสบดีนะครับ มีฟุตบอลลงสนามให้ลุ้นให้เชียร์ กันอีกหลายคู่เลือกมาฝากแฟนๆกันหนึ่งคู่นะครับ เป็นฟุตบอล ยูฟ่า ยูโรปาลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดที่2นะครับ เป็นการพบกันระหว่างบราก้า ทีมจากโปรตุเกสจะเจอกับ ยูเนียนเบอร์ลินนะครับ ทีมจาก เยอรมันนะครับ คู่นี้แฮนดิแคปเปิดมาให้บาก้าเป็นต่อนะครับ 0.25 บวกน้ำนิดๆนะครับ บาก้านั้นถือว่าฟอร์มช่วงนี้ดีมากนะครับ 5 นัดหลังสุดนั้นชนะรวดนะครับ เกมนัดล่าสุดนั้นชนะริโออาฟ 3-2 นะครับ และในฟุตบอลถ้วยรายการนี้ ในนัดแรกนะครับ พวกเขาบุกไปชนะมันโม่ 2-0 นะครับ ส่วนยูเนียนเบอร์ลินนะครับ ในนัดแรกที่ออกสตาร์ทพวกเขาแพ้ เซง กันลัวนะครับ 0-1 นะครับ ทีมแชมป์ลีกเบลเยียมนะครับ ในขณะที่เกมลีกนัดล่าสุดพวกเขาไปเยือนโคโลนนั้นบุกไปชนะโคโลน1-0 นะครับ ถ้าดูชื่อชั้นกระดูกบอลก็ต้องบอกว่ายูเนียนเบอร์ลินดีกว่านะครับ แต่ว่า ยูเนียนเบอร์ลินของอูฟฟิชเชอร์นั้นในฟุตบอลถ้วยรายการนี้พวกเขา ปรับนะครับ ปรับเปลี่ยนผู้เล่นใช้ผู้เล่นสำรองลงสนามเยอะนะครับ ดังนั้นประสิทธิภาพไม่เหมือนกับชุดใหญ่อย่างแน่นอนนะครับ ในขณะที่บาก้าเองนะครับ เกมแรกพวกเขาเก็บ 3 แต้มมา วันนี้ถ้าเกิดเก็บชัยชนะได้ มีโอกาสเข้ารอบสูงนะครับ บาก้านั้นวันนี้สภาพทีมถือว่าพร้อมด้วยนะครับ แนวรุกมีไซมอนบองซากับวิกเตอร์โอลิเวล่านะครับ ส่วนยูเนียนเบอร์ลินนะครับวันนี้ใช้ชิราโดเบเกอร์กับเตโอซองซีบาเซอร์นะครับเล่นเป็นคู่หัวหอกนะครับแดนกลางมีพวกยานิกฮาเรเบอร์ รานี่แคดีล่านะครับนำทัพคู่นี้กัดฟันเชียร์บาก้าไปนะครับ แม้ว่า ดูว่าชื่อชั้นกระดูกบอลจะเป็นรองก็ตาม แต่ว่าวันนี้ได้เปรียบเล่นในบ้านนะครับ แล้วก็ถือว่าฟอร์มช่วงนี้กำลังดีด้วย วันนี้น่าจะเบียดเอาชนะยูเนียนเบอร์ลินได้สำเร็จกับแฮนดิแคปที่เปิดมา 0.25 บวกน้ำเชียร์เจ้าถิ่นบาก้าไปนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้ ขอให้โชคดีมีความสุขในการเชียร์ฟุตบอลนะครับ เจอกับผมนายตั๊ดได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ